รู้เรื่องของคู่นี้
ครับ คู่ไหน
เอ็น วาย
อืม
ณเดชน์ญาญ่ายังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝั่งของคุณณเดชน์ใช่ไหมได้ออกมาตอบว่า
ค่ะ จ้า
จะมีการเลื่อนงานวิวาห์ออกไปอย่างไม่มีกำหนดแล้วก็วันเกิดของคุณญาญ่าใช่ไหมพี่ณเดชน์ก็ติดงานเหมือนกันคุณญาญ่าก็ออกมาตอบแล้วว่าเฮ้ยเข้าใจว่าพี่ณเดชน์เนี่ยคือตอนนี้บทบาทพี่ณเดชน์มีหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการถ่ายละครถ่ายหนังเล่นละครเวที
ใช่ อืมก็ไม่ได้ไป อืม ค่ะ
อย่างสุดท้ายเนี่ยคือมันกินเวลาชีวิตพี่ณเดชน์ไปเยอะมากแล้วมันคือเรื่องแรกในชีวิตของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแบบทุ่มเททุกสิ่งอย่างให้กับละครเวทีนะครับแต่ทีนี้เห็นว่ามีการออกมาสยบรักร้าวเหรอคุณโซ
ใช่ ก็คือก่อนหน้านี้คืออย่างอย่างที่คุณหนูเล่าไปใช่ไหมมันก็เลยมีข่าวมาว่าหรือจริงๆญาญ่างอนหรือเปล่า
ฮะ
หรือน้อยใจหรือเปล่า
อ่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เออ เพราะว่าณณวันที่คุณณเดชน์สัมภาษณ์คนเดียววันนั้นน่ะญาญ่าไม่อยู่
ครับ
แล้วเหมือนณเดชน์ก็พูดไปว่าแบบเออเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนด แล้วแบบคนคนเราอะเนาะมาฟังทีหลังอะ
อืม เออชาวบ้านสามชาวบ้านสี่แบบเราเราก็ไม่รู้เรื่องไงเราก็แบบเฮ้ยอะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เอ อ เออเขา ใช่แล้วเขาจะงอนหรือเปล่าแล้วเขาจะแบบว่าน้อยใจกับแบบคำพูดนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าคือต้องเล่าว่าตอนแรกอ่ะเขาวางแพลนกันจะแต่งในปีนี้
อืม ใช่ อืม
เพราะว่าขอกันปีที่แล้วเนาะแต่กลับกลายเป็นเหมือนว่าอ่ะพอบอกว่าเลื่อนไม่มีกำหนดมันก็เอ๊ะหรือจะมีปัญหา
ครับ อืม
ล่าสุดนี้เลยห้างที่นครปฐมนะคะเขาทำการ
แตกไหม
แตกเลยนี่ไงเธอดูสิเขาก็แบบว่าจับคู่นี้แพ็คคู่กันไปเลยเพื่อไปออกงานเปิดตัวห้างที่นครปฐมงานนี้ไปด้วยกันทั้งคู่ก็เลยจับมาสัมภาษณ์คู่กัน
ครับ อ่า ครับ
ถามหน่อยว่าสุดท้ายแล้วญาญ่างอนจริงหรือเปล่าอ่าญาญ่าเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้งอนคือเขาเข้าใจในตัวณเดชน์อยู่แล้วเพราะว่าเขาเองก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งคือเขาก็จะรู้แหละว่าถ้าวันไหนที่มันทำงานจนแบบมันเหนื่อยมากๆแล้วอะเอาจริงๆแค่ทิ้งตัวไปที่เตียงอะ
เออ ครับ อืม
ก็หลับได้เลยแบบไม่ต้องแบบหลบหน้าหลบตา
แสดงว่าคุณเคย
อะไรอย่างเงี้ยฉันเคยอยู่แล้วในวันที่ฉันมีเครื่องดื่มบางอย่างเข้ามาในร่างกาย
TikTok อ๋อนึก
ฉันก็สามารถล้มตัวลงนอนได้เลย
อุ๊ย เครื่องดื่มประเภทนั้นเขา
แบบซ่า
แบบซ่าโซดาแน่นอนเลยโอ้โอเค
เออนั่นแหละคือ
นะ ไม่ต้องขยี้ต่อแล้ว
ใช่ คือเขาก็บอกว่าเขาก็เข้าใจในตัวพี่ณเดชน์ฉะนั้นน่ะก็รู้แหละว่าอ่ะตอนนี้พี่ณเดชน์ต้องทำอะไรบ้างเออส่วนตัวย่าเองก็ก็ถือเป็นปีที่พักของเขา
นะ ครับ อืม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้พักซะทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวปีนี้ก็จะมีงานแบบหลายๆงานที่ถ่ายไปปีที่แล้ว เดี๋ยวจะได้ดูกันในปีนี้
ครับผม
อ่าอ่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์คู่นี้กันเลยค่ะ
แต่ไม่ไม่แต่เราก็รู้ว่าจริงๆมันมันเป็นคำที่มันก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่อะไรเงี้ย
จริงๆคำมันแค่แบบแบบมัน
คือจริงๆเอ่อ
มันทำให้คิดได้ไปไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมไม่ได้
แต่ว่าก็ it's okay ก็ถูกของเขาค่ะ
โทษครับ
it's okay
<laughs> ก็ตกใจครับ ตกใจเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ก็แต่ก็มีโอกาสได้คุยกันแล้ว
ต้องการในการสื่อของพี่แบร์มันมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นตรงกับคำพูดที่เขาพูดอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเข้าใจ
ก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสยังไงได้ ถ้ารู้ว่าวันไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวบอกไม่ต้องห่วงหรอกครับผม
น่ารักน่ารักจริงๆแอบแอบสงสารพี่แบร์นิดนึงค่ะว่าแบบรู้สึกเหมือนโดนลุมนิดหน่อย แต่ว่าแต่ว่าเราเราคุยกันแล้วเราแบบ totally okay
การที่เราคุยกันหรือว่าทะเลาะกันคือทุกคู่มีปัญหาหมดเลยครับแต่ว่าการเคลียร์กันแบบเพื่อนเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้การลดทิฐิตัวของตัวเราออกไปแล้วก็เราพยายามที่จะปรับจูนให้เราแบบเข้าใจกันทุกอย่างในในในเหตุผลของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
ครึ่งชีวิตของย่าคือณเดชน์แล้ว โอ้แค่หายใจข้างๆกันก็รู้ใจแล้วค่ะ